นี่นี่นี่เร็ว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  ซิ่งอย่างซิ่งเลยปูเพิ่งเข้ามาครับปูม้าปูม้าแต่ว่ามาจากประมงใกล้ๆแถบๆนี้ครับเขามีประมงกันเองไหม ตรงไหนอ่ะ แล้วมีเรือจอดไหมแบบตอนเช้า ผ่านเลย ตอนนี้อยู่ที่ชลบุรีนะครับท่านผู้ชมแถวแถวอ่างศิลา เดี๋ยวจะมาดูว่า เราไปดูอาหารทะเลสดๆที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแหล่งว่าเขาได้ปูมามาจากไหนนะครับ อ่าอันนี้คือตลาดเก่าอ่างศิลา ถ้าเราลงไปก็เลี้ยวขวามือไปก็จะเข้าสู่ตลาดเก่าก็จะมี ทางเข้าไปท่าเรือ อันนั้นมันจะเป็นทางแคบมากครับรถยนต์เข้าไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ชาวประมงเขาได้ปูได้ปลามาอย่างไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับแดดเปรี้ยงเลยครับแดดเปรี้ยง คือทราบจากคนในพื้นที่นะครับ ว่าจะมีเรือหาหอย หอยอะไรบ้างหอยชนิดไหนราคาเท่าไหร่ซื้อขายกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะเพราะว่าเมื่อกี้เราไปดูที่ตลาด อ่าประมงพื้นบ้านที่อ่างศิลามาแล้วมันจะมีหอยเราก็อยากรู้ว่าแหล่งที่มาตรงไหนนะครับเรามาตามกันเลยครับตามกันมาดูเลยนี่นี่นี่ เร็ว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  ซิ่งอย่างซิ่งเลย ขอนั่งด้วยไหมเนี่ยซิ่งมาเลยครับ เรามาดูที่ซิ่งมานี่คือได้ของด่วนมาครับ บรรดาหอยแมงภู่หอยนางรม อ่ะเรามาดูเรือลำนี้ครับอันนี้คือประมงพื้นบ้านจริงๆครับมีมีหอยอะไรบ้างครับเนี่ย
หอยแมงภู่ครับ
นี่ที่หอยตัวนี้คือแม่ค้าเขาจองกันแล้ว นี่เอามาดูกันชัดๆเลยครับท่านผู้ชม นี่อย่างนี้กันเลย นี่แหละเราเห็นของแท้ครับของแท้ของแท้
ครับผม
ไม่ต้องไปดูที่ตลาดครับมาดูที่แหล่งมันเลยครับเนี่ย อันนี้ก็หว่านเปลือกหอยต่อได้กุ้งสักตัวไหม เดี๋ยวลุ้นลุ้นตามครับ ก็โชคพรอารีนะครับเป็นเรือประมงพื้นบ้านจริงๆอ่า แล้วที่วางอยู่ตรงหลายๆกระสอบนี่น่าจะเป็นหอยแมงภู่ อ่าเดี๋ยวเราจะตามเข้าไป มากันแบบนี้ครับท่านผู้ชมนี่เลยตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว เราจะไปดูเรือที่ไปหาปูด้วยครับไม่รู้จะทันไหมครับเอาขึ้นมาแล้วมั้งครับเรือหาปู ถ้าไม่ทันเราก็ดูหาหอยไปก่อน วันหนึ่งได้ประมาณกี่สอบครับ
วันหนึ่งเอาแค่สิบกว่ากระสอบครับ
เอาแค่นี้พอเนาะ
ครับแค่นี้พอเพราะว่ามัน
นอกจากก็มีสั่งเพิ่ม
ใช่สิบกว่าโลนะ
หวยคนบาทเดียวกันตัวนี้
จับประซักเลยนะครับ
จำปาสักบอกโอ้ใกล้ๆกันช่องเม็กเนี่ยแถวๆช่องเม็กเนี่ยอุบลนี่ครับ เคยไปจำปาสักที่สิบปีที่แล้วเนี่ย บรรยากาศดีดีครับ ไปชมไร่กาแฟ
สองมิอุบลนั่นแหละ
ดูน้ำตกคอนพระเพ็งใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ไปลวกไปต้มกัน กินได้กินดีครับมาจากที่นี่เลยครับหอยแมงภู่ แต่ทันปูไหมเนี่ยเรือปูอยู่ไหนครับ
ก็ปูต้อง
เรือ
ต้องข้ามคนนี้หน่อยครับห้าโมงกว่าๆนั่นแหละ
อ๋อเขาจะไปขึ้นไหนไปขึ้นตรงท่ามหามหาตีอะไรนั่นเหรอ
ใช่สะพานมหาตีนี่
เอาซอยกันครับสองใหม่สองมือพี่น้อง เวลาขึ้นมันไม่ไม่เสมอไปใช่ไหมพี่บางทีก็บ่ายบางทีก็เย็นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแล้วแต่น้ำครับ
ขึ้น ขึ้นว่าน้ำน้ำขึ้นน้ำลงถ้าน้ำลงนี่คือจบเลยครับต้องรอให้มันขึ้น
ใช่
เอาเรือมาเทียบ
น้ำเพิ่งจะขึ้น
อืม เราก็มาได้ไม่ใช่เหรอก็เดินฝ่าโคลนมาเอา
เหนื่อยไม่ไหว <laughs> ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็เอาเยอะหน่อย
<laughs> อื
วันธรรมดาก็เอาหน่อย
ม เออช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวนักนักกินอาหารทะเลมาเยอะเนาะ
ครับ
ก็ต้องเก็บให้เยอะหน่อยให้ทันกับท้องตลาดนะครับ
เท่าไรวันที่สองวันแม่แล้ว
เออช่วงนั้นจะคึกคักอ่ะ
ครับ
โซเฟอร์เราเตรียมพร้อมครับโซเฟอร์ ไป
ซุปเปอร์รูปหล่อ
จบจบงานเท่านี้ใช่ไหมครับโซเฟอร์
ครับ
โชคดีครับไหหมานไหหมาน
ครับครับ
ไปให้ราคาดีๆครับ โอ้ แมนมากครับ จูงพร้อมต้องผลักกันเลยทีเดียวคงจะดูบริเวณนี้เท่านี้ก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าเขาคงจะต้องตั้งหลักนิดนึงกว่าจะเอาขึ้นมานะครับ ให้เราเห็นลำเลียงกันมาแบบนี้ครับ หลายหลัวเลยครับหลายตะกร้าหลายเข่งกันเลยทีเดียว หอยอ่ามีหอยนางรมนะครับที่วางอยู่ตรงเรือเต็มเรือนะครับ หอยแมงภู่ไปแล้วครับขนส่งไปแล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปที่ย่านสะพานยาวแล้วกันนะครับ เส้นทางลึกลับซับซ้อนมากครับแต่มาได้ครับก็สัญจรเดินทางโดยหนึ่งการเดินเข้ามาหรือถ้ามอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ครับอ่ะเราไปดูกันเนาะนี่ต้องไปตามเส้นทางนี้ครับ หากันมาแบบนี้ครับ
อืม
เออไม่หนีบมือกันไม่เรียบร้อยครับมัด
แล้วพอเขามัดไว้เรียบร้อยนี่ปูสดๆเลย
เราเห็นในตลาดครับเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันมาจากเรือแบบนี้
อ่าเขามีอวนวายวางอะไรอย่างเงี้ย
นี่ยังมองตาครับตาแป๋วครับเดเดเด
เออเนี่ยเนี่ยขายังไงเล็กๆอยู่
ก็เรียกสะพานอะไรครับ
สะพานตรงครับสะพานตรงมา ที่ท่าจอดเรือของคนเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ เต็มเลยครับเพียบเลย
เห็นไหมเนี่ยเขาจะมาอย่างเงี้ย
ไปลงตลาดที่เราไปซื้อกันครับจะเป็นตลาด
ใช่ อันนี้อะไรไอ้หลามอ่ะ
ประมงพื้นบ้านอ่างศิลาหรือที่อื่นๆด้วย
เอาเอาไปโชว์อันนี้เนี่ยนี่อันนี้จะเป็นในหลาม
โอ้
เอาเอาออกมากันนี้
หลามหลามตัวนี้คือเป็นหลาม
เป็นหลามหิน
พันธุ์แบบนี้ซึ่งมันไม่กินคนนะ
ใช่ ไม่ไม่ครับ เอาไปกินได้
มันจะตัวเล็กได้เยอะเลยครับมาดูทางนี้บ้างตรงนี้
อ่า แล้วก็เราก็ไปถ่ายนู่น
อืม
เชือกเพชรแล้ว
ลำหนึ่งจะมีสามสี่คนครับ
ใช่ใช่เขาเขาจะมาใช้สี่คน
อ๋อไป
สี่คนเพราะว่ามันไปไกล
ไปไปไปภายในวันหนึ่งกลับเย็นเช้า
ไปมันตีหนึ่ง
โอ้
ตีหนึ่งอะเพราะว่ามันต้องไปวางถึงหลังเกาะนู่นนะครับวิ่งไกล
ตีหนึ่งอืม
วิ่งเวลาใช้เวลาสามสี่ชั่วโมง
อืม ครับ
อืม แล้วก็
อ่า
ลูกน้องก็นอนกันไปก่อนพอถึงพอถึงที่ปุ๊บเขาก็เรียกลูกน้องขึ้นมาปล่อยอวนเนี่ยนะ
เดี๋ยวความ อ๋อมันไม่ใช่มีปูอย่างเดียวนะครับ
อันนี้ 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 อันนี้สาก
ไอ้สากมันแบบไม้
สากครับแล้วก็อันนี้จะเป็นลิ้นหมาไม้มกไม้
อืม ลิ้น
แล้วอันนี้ปลาไซแดง
ปลาแสดงสายขาวเออนี่ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นพวกปูนิ่มอย่างเงี้ยปูนิ่ม
ทำไมถึงเรียกปูนิ่มครับ
ก็ก็มันนิ่มไงมันนิ่มไงก็มันนิ่มไงมันมันมันลอกคราบไง
มันจะตายใช่ไหม อ๋อ
มันลอกคราบเนี่ยเห็นไหมปูมันจะลอกคราบเป็นปูนิ่มปูเขาเขาจะช้อนช้อนลงหลัวแล้วก็ไปส่งแม่ค้า
โอ้โห โอ้ครับนี่ไงครับ
เห็นไหมเนี่ยเป็นเป็นเลยไหม
อืมส่วนใหญ่ก็เป็นแม่ค้าประจำใช่ไหมครับที่ที่
อ่า ใช่ใช่เราไปส่งเขาอ่ะ
ที่โทรจองไว้แล้ว
ใช่
แล้วก็ไปส่งตามตลาดเอามาขึ้นมานี่เดี๋ยวต้องหลบ
อ่า
หลบให้เขาทำงานสะดวกก่อน
ลงเชือกเลยช้าง
เอาช่วยกัน
อืมไปไหนเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเป็นเป็นเลย
เห็นตามท้องตลาดนี่เขาขายประมาณกิโลกรัมละหกร้อยขึ้นนะครับถ้าใหญ่ขนาดนี้เนาะ
มัดปากให้แน่หน่อยช้าง มัดให้เข้าลงเออ ได้มันเป็นลามันเลือกเป็นเป็นไซส์อะ
แต่ว่าเขาขายส่งนะครับ
ใช่
ก็จะมีแม่ค้ามารับ
ไงตังค์ไหน เนี่ยมันมันเป็นยังไงไหม
อ่า
เนี่ยลูกน้องเขาเขาชินนะ
โอ้ครับสุดยอดสุดยอด ก็ขึ้นเป็นแบบนี้เพราะว่าสะพานตรงนี้มันจะไม่สามารถขับรถใหญ่เข้ามาได้นะครับ
ไปช่วงได้มาเขาลงมาได้อย่างเดียว นี่แล้วเนี่ยตัวเนี้ยตัวใหญ่
ต้องไปแล้วไปแล้วครับไปสู่ท้อง
เขาจะมาเข้าเข้ามาช่วงนี้กัน
อ่าถ้าหน้าปูเยอะมันก็จะได้เยอะหน่อย
ใช่ถ้านาปูอันนี้มันเป็นแบบว่าน้ำจืดมันลง
อืม
เนี่ยมันเป็นน้ำจืดนะครับไม่ใช่น้ำเค็ม
อ้าวเหรอครับ
เพราะถ้าน้ำจืดลงเนี่ยข้าวของมันจะไม่ค่อยมี
อืมครับ
มันจะหายหมดเพราะว่าน้ำจืดมันลงปูมันก็
อ่า
ถลายออกไปอยู่ข้างนอกหมดอะไรเงี้ยมันไม่มีอยู่ข้างใน
อ๋อ ครับ
มันอยู่ไม่ได้เพราะมันเป็นน้ำจืดใช่มันได้มันมัน
ของทะเลมากิน
มันยาก
ก็อย่าไปว่าแพงว่าก็หามายากนะครับก็ต้องอดหลับอดนอนไปตีสองตีสามเนอะ
ใช่ มันวันนึงอะพี่ไม่ใช่ ใช่
เออสะพานนี้ได้รับการดูแลนะครับได้รับการสนับสนุนสร้างให้เพื่อชาวประมงได้ อ่าทำเป็นอาชีพสะดวกขึ้นแล้วก็ทอดยาวไปถึงตรงกลางทะเลกันเลยครับ อ่ะไปครับตรงนี้ก็คงจะต้องเท่านี้ก่อนยังไงก็ อ่าอย่าลืมติดตามชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ